สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนบ่าวเต้จัดเลือดแปลงมาเนี่ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
มานอนเฮือนคู่มื้อคู่มื้อ
จังว่าเลย
คิดฮอดลูกคิดหรือคิดฮอดเมียวะ
ต้องมาสองน้องเมียเนาะ
ฮะ
นอนมาสองแล้วยามหนาวเนาะ
<laughs> น้องน็อตทนมาเล่นน้ำมันก็หัวพี่น้องเอ้ย
เนอะมาพี่น้อง
เฮ้ย
กับซากวดหนึ่งโอ้ยซันเซอร์เด้อตนเด้อ
ติดลิขสิทธิ์บะ
ที่กับหนึ่ง
จอกน้ำลูกจะได้หาออกมา พี่น็อตอยู่พี่ เอออยู่ในหากามีนะ บ่วงค่ะ เอออยู่ในผู้ในสิ่ง
เมื่อน่ะ รถพ่วงเนาะขี่กายเข้าไปปั้มบาย <laughs> ป้า
ควันหายเลย
มากเลยไฟมันแตก
ควันหายควันเลยควันหายเลยมา
บอกใช่แต่คอยเด็ดโอ้ก็เงียบนะปกติมัน
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ตัวยง
FC ตัวยง
คนหูวัดใด
FC ออโต้
เออขอบมกขอบใจเหมือนกันติดตามน้องกับเปิดให้
เออคนเบิ่งคลิปให้
คลิปมันยังว่าโฆษณาไลน์กับคนว่าเปิดไม่ได้
จับ จับกันจับอาหารเรา
แซ่บนี่เอาไหมจับเลย เอาอะไรลุยได้มีหมูกินไปหน่อย
กิน
มา
กินรสน็อต
การรถธรรมดารถ
เคยกินมาเลยนะ
กินรถนะมีคนกินดำไปหน่อย นี่ขาไปได้กับซ่าไปลองจะกวาดหนึ่งพอได้นอนรับ
น้องน็อตไปกินอยู่น้องน็อตเพิ่นบ่ดื่มเบียร์เลยพี่น้องเด้อดื่มก็มีงมีงานบ่
อายุอายุยังไม่ถึง ตัวนี้เขาห้ามคนเหมือนเขาใหญ่เหมือนจะหูเลยพริกเผาพี่น้อง เดี๋ยวมาเป็นน้องนาวอยู่ ขอบคุณ
กำล่ะ
อ่า
แล้วแป้งเป็ดเป็นบ่น้ำย่อยค่ะ
ฮะ
เป็ดบ่
คอยไปเอาหัวกอกออก ว่ามันเป็นนั่นกูบ่อยู่ว่ะกูบ่เห็นบักดีเมื่อคืนนี่เป็นหย่อนกาวผมเป็นกาวติดต่อไปน้อง นี่กะปินี่เอาไหมกาวเลย กินสองคนสามคนก็แซ่บหรือแปลงเนาะกินคนเดียวกับบุปผาได้ ต้องตักไปตัก
ไปตลาดก็ออโต้มาเล่นก็ลืม
เรื่อง
ลืมซื้อเพชร ลองดูค่ะ
นี่ตัว มาติดลิขสิทธิ์ ยาพี่น้อง
เป็นหยังเด้
เรียกเมื่อย 18แล้วเขายังเอิ้น คนมีอันยังคนมีผู้ใหญ่ผู้ครองเบิ่งบ่ อืม เนาะ เรือจะเลื่อนจบ เรียน
โอ้อีก
2 ปี
ฮะ
แม่น
คือมันเดินแต่ว่า
เรียน4 ปี
อืม 4 ปี
เรียนอีกปีหนึ่งแล้วก็ลงฝึกงานแล้วก็เฮ็ดบท
เฮียนเขาเอิ้นหยังเฮียนก็
เรียน เกี่ยวกับ เลี้ยงสัตว์นี่
สัตวแพทย์
แบบมันควบคู่กันสองอย่างนะ
คะแนนกันนะเอิ้น 2 ปี ได้จักปีละ4 ปีบ่ได้2 ปีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กำลังเข้าปีที่สาม
ปีปลาย
เมื่อพ่อจะเอามาส่งปีกไก่ให้เอื้อย
เออเฮาก็ว่าอยู่เจ้าคือหูเฮือนเฮาอะ
อืม
หูแน่เหรอวะ
เดี๋ยวคลิปบ่
อะ
เพิ่นมาเพิ่นก็ปีกแก่แล้วแก้แก้มา
เฮาว่าหูเช่นเนาะเฮา เออหูแล้ว
เออเออน้ำเพ่เพ่เขาอยู่ห้องบ่เห็น เออออก พงพาวาน
อืม อืม
มันคืออยากเป็นไปเนาะพอ
เนาะ
มันอยากเป็นไปนะ
อืม มันขับไปได้มัน จาง
มันหนาว
อืมกว่า เมื่อยไม่ต้องมันเลย ไปแยกพืชแล้วครับขุดเอาดินขึ้นมาเขาเช็ดนะ เจ้าของให้เขา
อ๋อ
อยู่บริษัทอะไรเขา บริษัทเอสเพอร์แบงก์ครับ ราชา
พาวเวอร์แบงค์ เอาอยู่มันเป็นตลาดโลกมันเป็นโรงงานมันมีแต่โรงงานเดียว
ส่วนบนมีเวียงทางในพี่น้องออกมาเห็นเวียงนอก ก็ได้เงิน
เออ
เงินเติม
อาบน้ำนี่หนาวจะตายหัวโตไม่ได้หนาวเลย ยังไม่ยอมอยาก
อาบอยู่ไส บ่
นะ
อาบอยู่ไส
อาบนั่นแหละมันเล่นเปียกก็อาบให้มันเลยให้มันอาบน้ำเลย เฮาอาบน้ำหนาวนะเฮา มันก็หนาวคือกันแต่ว่าจากเล่นว่าซั่นซะ
ผ้าห่มเด้อสำคัญเด้อ ข่อยตู้มยันออกข่อยตู้มยันออกเบิดคืนซื่อๆ
อืม
บ่คืน มันเอาหัวลงตีนเนาะทางตีนเฮาเนาะแล้วก็ตีนมันก็ตึ้มตึ้มตึ้มแล้วเป็นไปยัง ขนาดนอนพี่น้องเอ้ย ยังส่ำนี่ ยังแต่ขาดเว้าพี่น้องมาโตนี่ยังเว้าได้อยู่หากแต่บ่อยากเว้า
กูบอกอัดตู้บอกมันไปเอานั่นเอานี่มันก็ไปเอาให้
มีแต่สิเอาไปลงสวรรค์พี่น้อง
ไปเอาโทรศัพท์มา มันก็ไปเอาให้อัดตู้ไว้มันก็ไปอัด
ถ้าเพิ่น3ปี
เห็นไก่เห็นหยังบริทาบอกแล่นรถแล่นไล่รถ
คันเพิ่นว่า3ปียังบ่เว้าหยังนะสิเอาไปปะอยู่อั่นเรือนพี่น้องให้มันเล่นกับโดลาเด็กน้อยหลายมันสิเว้าไว
ไปโรงเรียนมันก็สิเว้านำเห็นหมู่เว้า
อืม
ข้อยก็สอนมันเว้าอยู่ ขี่รถไปหันไปนี่เห็นรถก็รถบอกมันน่ะรถใหญ่ มันก็ใหญ่มันว่า
บ่ เด็กน้อยอยู่นำกันมันสิเว้ากันเองอะนะผู้เป็นแหละ
แบบมันคือว่าแบบมันเข้าใจกันโลดหั้นนะ
เฮ้ยเจ้าว่าเจ้า บ่สิสอนตลอด
บักโชคเห็นบ่เว้าคือว่าเป็น
อืม
แม่เฒ่า
อืม ลูกคนน้อยหลาย
อยากกิน โทรมาเห็นบักออโต้มันน่ะเอามา
ไปมาใส่เลยเนาะ
เอาไปปาดออก
ปาดหยัง ปาดหยังบ่
บอล
บักบอล
ก็บ่แม่น จักแล้วเฮามาเฮาก็บ่เห็นนะ
เออคันว่าบักออโต้มันคือสิบ่เป็นเฮ็ดนี่บักบอลนั่นแหละ
ปะ ปาดหยัง
นี่ซะ
เออมันเป็นนะ ยาตาผิว
มันชาผิว
เรื่องของน้ำในห้องน้ำมันเต็มไปเตี้ยเนาะ เอาอะไรสิ เอาละ
อิ่มละ
อืม เอาไปนอกคลิปนี่ก็อิ่มเลยขอลาไปก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเคยๆยังบ่ได้คลิปตอนเลย
เออเขินๆนะ